สวัสดีครับ วันนี้เซียนบอมบอลเต็งจะพาทุกท่านมาพรีวิวเกมฟุตบอลยุโรปประจำวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคมกันนะครับ 12/12 เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวฟุตบอลวันนี้ครับ ขออนุญาตรายงานผลการประกอบการเมื่อวานของเซียนบอมสักนิดนึงละกัน ซึ่งเมื่อวานเซียนบอมฝากไว้ 5 บินนะครับ รองแอสตันวิลล่าลูกครึ่งควบ 2 กินเต็ม ต่ออาร์เซนอลครึ่งควบลูกกินเต็ม รองวูฟแฮมตัน 2 ลูกกินเต็ม อยู่ต่อแมนยู1ลูกอันนี้เจ้านะฮะ แล้วก็มีเสียคู่หนึ่งนั่นคือต่อเชลซีลูกครึ่งนั่นเองนะครับ กิน 3 เจ้า 1 เจ๊ง 1 ใครที่ตามเซนบอมทุกคู่ก็ยิ้มกว้างๆกันไป ส่วนฟุตบอลวันนี้ 4 คู่จะเป็น 3 คู่ที่มาจากพรีเมียร์ลีกครับ เบอร์ลี่เจอเวสต์แฮม เลสเตอร์ซิตี้เจอกับนิวคาสเซิลและคริสตัลพาเลซเจอกับเอเวอร์ตัน อีก 1 คู่จากลาลิกาสเปนส่งเข้าประกวดครับ จะเป็นศึกมาดริดดาร์บี้แมตช์ครับผม เป็นการเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดเปิดสนามซานติโกเบอร์นาเบลรับการมาเยือนของตราหมีแอตเลติโกมาดริดซึ่งในคลิปนี้เซียนบอมก็จะมาเจาะลึกคู่นี้กันเป็นพิเศษเลยนะครับ คู่นี้เตะกันเวลาตี 3ตรงตามเวลาในประเทศไทยนะครับผมเจ้าบ้านเรอัลมาดริดแข่งไป 16 นัด ชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงได้ 37 เสีย 15 ลูกครับ ประตูได้เสียบวกอยู่ 22 มีอยู่ 39 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ ส่วนแอตมาดริด 15 นัด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 2 ยิงได้ 27 เสีย 16 ประตูได้เสียบวกอยู่ 11 มีอยู่ 29 คะแนนนะครับ อยู่อันดับ 4 ตามหลังเรอัลมาดริดอยู่ 10 คะแนน ผลงาน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านชนะรวดเลยนะครับ บุกไปชนะเชริฟได้ 3-0 กลับมาเล่นในบ้านชนะเซบีย่า 2-1 และชนะแอตเลติกบินเบา 1-0 บุกไปเยือนเรอัลโซซิแดดชนะ 2-0 และนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ 2-0 ส่วนทีมเยือนตราหมีแอตเลติโกมาดริด 5 นัดหลังสุดมีเล่นในบ้านชนะโอซาซูน่า 1-0 เล่นในบ้านแพ้กับเอซีมิลานไป 0-1 บุกไปเยือนกาดิสชนะไป 4-1 ครับ กลับมาเล่นในบ้านแพ้ต่อเรอัลมาโยกาไป 1-2 และนัดล่าสุดบุกไปชนะปอร์โต้ได้ 3-1 ส่วน Head to Head ของเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะเป็นเรอัลมาดริดเนี่ยเล่นในบ้านชนะไป 2-0 นะครับ ส่วนเกมเยือนที่ว่านตาเสมอกันไป 1-1 ฝั่งเจ้าบ้านเรอัลมาดริดจะหมดสิทธิ์ใช้งานแกเรตเบลและดานิเอลเซบายอสที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ นอกนั้นสามารถลงสนามได้ทุกคนเลยนะฮะ ส่วนในรายของคาริมเบนเซม่าเนี่ยแอบบอกนิดนึงว่าอาจจะต้องรอเช็คฟิตสักหน่อย คาดว่าน่าจะลงได้อยู่นะฮะ รายงานข่าววงในบอกว่าน่าจะลงได้ในนัดนี้นะครับ โดยเฮดโค้ชอย่างคาร์โลอันเชลติจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นทีบัวกูตัวครับผมเซนเตอร์ฮาร์เป็นเอดามิลิเตาจับคู่กับดาวิดอาลาบ้า แบ็คขวาเป็นดานิเอลคาบาคาว แบ็คซ้ายเป็นเฟอร์ลันเมนดี้ กองกลาง 3 ตัวครับ ลูก้าโมดริช คาเซมิโล และโทนี่ครูส 3 ประสานแดน่าจะเป็นโรดริโก วินิซิอุสจูเนียร์และคาริมเบนเซม่า ส่วนฝั่งทีมเยือนแอตมาดริดตัวผู้เล่นเจ็บมีอยู่พอสมควรนะครับ แต่ก็เป็นตัวเดิมๆที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว อย่างโฮเซ่ กิมิเนส สเตฟาน ซาวิช ซิเมเวอร์ซาชโก และนอกจากนี้ยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตกองหน้าตัวหลักอย่างลุยส์ ซัวเรสและคีรันทิปเปียอีกด้วย โดยนั้นนี้เดียโก้ซิเมโอเน่จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นแยนโอบลัก เซนเตอร์ฮาล์ฟ3ตัวเป็นเฟลิเป้ เล่นร่วมกับโฮเซ่กิมิเนสและมาริโอเฮอร์โมโซ โดยจะให้มาร์กอส จอเรนเต้และยานิก คาราสโกเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กทางซ้ายและขวากองกลาง 3 ตัวตรงกลางจะเป็นโทมัสเลอมา โกเก้และโรดิโกเดอปอลครับ คู่หน้า 2 ตัวเป็นอองตวนกริสมันจับคู่กับมาเทสคุนยาโดยนัดนี้จะเป็นศึกดาร์บี้แมตช์เมืองมาดริดนัดที่ 169 แล้วนะครับ สถิติที่ผ่านมา 168 แมตช์ก่อนหน้านั้นเป็นมาดริดที่ทำได้ดีกว่าครับ ชนะไป 89 ครั้ง เสมอ 40 ครั้ง และเป็นแอตมาดริดชนะไป 39 ครั้งนะครับ ปีนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านราชันชุดขาวเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะฟอร์มในบ้านเนี่ยถือว่าดีมากๆเลย 5 นัดหลังสุดเนี่ยที่เล่นในบ้านชนะรวดทุกนัดเลยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยิงเยอะอะไร แต่ก็สามารถเก็บ 3 แต้มที่ต้องการได้ทุกแมตช์เลย ในขณะที่แอตเลติโกมาดริดฤดูกาลนี้อาจจะดู drop ๆไปบ้าง แต่ฟอร์มโดยรวมก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ เกมเยือน 2 นัดล่าสุดก็สามารถที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เช่นกัน แต่ในนัดนี้ครับเล่นที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวนะฮะผมเชื่อว่ามาดริดเนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะได้เปรียบอยู่พอสมควรเลย แถมแอตมาดริดฮะตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยเป็นตัวผู้เล่นในแผงหลังทั้งนั้นนะฮะผมซึ่งสไตล์ของเดียโก้ซิมิโอเน่เองเนี่ยก็เป็นทีมที่เน้นในเรื่องของเกมรับเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะผมการขาดผู้เล่นแดนรับหลายๆตัวเนี่ยอาจจะส่งผลต่อเกมรับได้เลยนะฮะผมสังเกตจากหลายๆแมตช์ของแอตมาดริดเนี่ยมีเสียประตูง่ายๆให้เห็นกันอยู่หลายครั้งมากกว่าปกติที่เราคุ้นเคย ประกอบกับฤดูกาลนี้ครับฟอร์มของคาริมเบนเซม่าถือว่าโคตรดีนะฮะดีมากๆเลย แล้วเวลาเล่นกับวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยก็ถือว่าเข้าขากันมากครับ คนหนึ่งเก๋าคนหนึ่งแกร่งเร็วขยันนะครับผมหลายๆ ครั้งครับผม 2 ตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนเกมของมาดริดได้ตลอดเลยนะครับ นัดนี้ฮะมาดริดเปิดมาต่อปอปอเนาะผมก็ยังเชื่อว่ามาดริดนะครับผมภายใต้การคุมทีมของโค้ชจอมเขี้ยวอย่างคาร์โลอันเชลตินะครับสไตล์ของเขาฮะชนะน้อยแต่ชนะนะ ทุกครั้งครับไม่ว่าจะเจอใครชนะหมดฮะถึงแม้ว่าจะชนะไม่ขาด เพราะฉะนั้นเรทต่อปอปอครับผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดมีดีพอที่จะสามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดที่ฟอร์มกำลังแกว่งๆ ประกอบกับผู้เล่นก็ขาดหายไปเยอะได้นะครับผม นัดนี้แนะนำให้อยู่ต่อเรอัลมาดริดราคาปอปอไปเลยนะครับ ส่วนอีก 3 คู่ที่เหลือจะเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดฮะ คู่แรกเบอร์ลี่ทีมอันดับ 18 เจอกับเวสต์แฮมทีมอันดับ 4 ของตารางนะครับ เบอร์ลี่ฟอร์มมีเป๋ๆไปบ้างเหมือนกันนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา0-1 ในขณะที่ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับ ส่วนฝ่ายเวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มล่าสุดในพรีเมียร์ลีกถือว่าแจ่มว้าวมากๆ เอาชนะเชลซีได้ 3-2 เราไม่นับนัดล่าสุดนะฮะที่เปิดบ้านแพ้ดินาโมซาเกร็บ 0-1 เพราะว่าเวสต์แฮมนัดนั้นเนี่ยจัดชุดสำรองลงยกกระบี่เลยนะครับผมเพื่อเก็บความสดไว้บดกับเบอร์ลี่ในนัดนี้ การมาเยือนเบอร์ลี่อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าเบอร์ลี่ก็เป็นทีมหนีตายนะครับผมแน่นอนว่าจะต้องสู้ยิบตาแน่นอนเพื่อที่จะดันตัวเองเนี่ยออกจากโซนตกชั้นนะฮะแต่เวสต์แฮมเองตอนนี้เนี่ยฟอร์มกำลังดี และมีความสม่ำเสมอสูงมากๆด้วยนะครับก็เชื่อว่าลูกทีมของเดวิดมอยน่าจะสามารถทำได้ครับเรทเปิดที่ครึ่งลูกครับเชื่อว่าน่าจะบุกมาเฉือนได้แต่จะไม่ใช่เกมง่ายของเวสต์แฮมครับยิงไม่ขาดแน่นอนครับผม 1-0 ก็เพียงพอแล้วสำหรับราคานี้ครับบินนี้อยู่ต่อเวสต์แฮมราคาครึ่งลูกเลยครับคู่ต่อมาเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 11 เปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลทีมอันดับที่ 19 หลังๆเลสเตอร์ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับผมแพ้มา 2 นัดรวดต่อแอสตันวิลล่าและนาโปลีในขณะที่นิวคาสเซิลครับสามารถเจอชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลได้แล้วนะครับผมเมื่อนัดที่แล้วเอาชนะเบิร์นลี่ไปได้1-0 ซึ่งทางฝั่งของเลสเตอร์เองเนี่ยผู้เล่นบาดเจ็บถือว่าเยอะมากนะครับผมเป็น 10 คนเลยฮะหายไปเกือบครึ่งทีมในขณะที่ทีมเยือนนิวคาสเซิลเนี่ยมีแค่พอลดาเมจตัวเดียวเท่านั้นเองที่เจ็บยาวๆดูแล้วเนี่ยนัดนี้เนี่ยครับผมน่าจะลำบากฮะของเลสเตอร์เป็นงานที่ยากเลยทีเดียวครับเพราะเลสเตอร์นอกจากจะประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมากมายแล้วยังต้องเล่นฟุตบอลยุโรปที่ผ่านมาอีกนะฮะทำให้ผู้เล่นเนี่ยอาจจะขาดความสดแล้วก็มีอาการกรอบเกิดขึ้นได้ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งฤดูกาลแล้วด้วยนะครับผมเชื่อว่าความฟิตของนักเตะหลายๆคนเนี่ยลดลงอย่างแน่นอนในฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยโฟกัสเล่นแค่ในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวดูแล้วเนี่ยฟอร์มตอนนี้น่าจะเริ่มมาแล้วล่ะประกอบกับได้โค้ชใหม่มาแล้วก็ชนะมานัดล่าสุดเนี่ยอาจจะได้ใจนะโมเมนตัมของทีมน่าจะดีขึ้นดูแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลนัดนี้น่าจะบุกมาสู้กับเลสเตอร์ได้อย่างสูสีนะครับเรทเปิดเลสเตอร์ก็ต่อไม่แพงด้วยต่อแค่ครึ่งควบลูกเท่านั้นเองนะฮะดูแล้วเหมือนล่อให้อยู่เลสเตอร์เพราะฉะนั้นเซียนบอมครับวันนี้ชอบทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับนัดนี้เชื่อว่านิวคาสเซิลมีโอกาสไม่น้อยที่จะสามารถบุกมาแบ่งแต้มกับเลสเตอร์ได้นะฮะเต็มที่แพ้ลูกเดียวแค่หูขาดไม่ต้องกลัวครับผมอยู่รองนิวคาสเซิลราคาครึ่งควบลูกครับส่วนคู่สุดท้ายเตะกันเวลา 5 ทุ่มครึ่งคริสตัลพาเลซทีมอันดับ 14 เปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันทีมอันดับ 13 โดยฝั่งเจ้าบ้านพาเลซไม่ค่อยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับมีเพียงแค่นาธานเฟอร์กูสันตัวเดียวเท่านั้นและก็แค่เช็คความฟิตของโยกิมแอนเดอร์เซนรวมถึงเจมส์แม็กอาเธอร์ฮะนอกนั้นฟิตพร้อมลงสนามได้ทุกตัวครับกลับกันฮะเอเวอร์ตันตัวเจ็บยังเยอะอยู่นะครับผมคาเวิร์ดเลวินทอมเดวี่ลูคัสตีเย่เยอรี่มีนาเจ็บหมดเลยช่วยทีมไม่ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยนัดล่าสุดจะฟอร์มเด่นนะฮะชนะอาร์เซนอลไปได้2-1ในขณะที่คริสตัลพาเลซเนี่ยฟอร์มบู่มากๆ3นัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดมา3นัดติดต่อกันเลยต่อแอสตันวิลล่าลีดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ผมเชื่อครับว่าทีมอย่างคริสตัลพาเลซนะครับผมยิ่งภายใต้การคุมทีมของแพทริกเวียร่าเนี่ยไม่น่าจะแพ้รวด4นัดติดได้ครับนัดนี้ผมมั่นใจว่าพาเลซมีแต้มแน่นอนครับและเชื่อว่าสามารถชนะเก็บ3แต้มได้ด้วยนัดนี้คริสตัลพาเลซจะปลดล็อกครับจากที่แพ้มา3นัดรวดจะพลิกกลับมาเก็บชัยชนะได้ในนัดนี้ครับผมเรทเปิดมาที่ คริสตัลพาเลซต่อปปนะฮะผมอยู่ต่อคริสตัลพาเลซเลยครับนัดนี้รับรองได้ว่าชนะเอเวอร์ตันแน่นอนและให้เป็นทีเด็ด7ดาวของคลิปนี้ด้วยครับต่อคริสตัลพาเลซราคาปปครับสรุปทัศนะของเซียนบอมในวันนี้4คู่นะครับคู่ที่1อยู่ต่อเรอัลมาดริดราคาปป คู่ที่ 2 อยู่ต่อเวสต์แฮมราคาครึ่งลูก คู่ที่ 3 อยู่รองนิวคาสเซิลราคาครึ่งควบลูก และคู่สุดท้ายทีเด็ด7ดาวของคลิปนี้ครับ อยู่ต่อคริสตัลพาเลซราคาปอปอถ้าตามเซียนบอมแล้วรบกวนตามให้ครบทุกบิลนะครับ รับรองบวกแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ